โอ้โหสมส่วนมาก
ฮัลโหล
สมส่วนมากอ้าว
สักครู่นะครับ
เนี่ยอันเนี้ยปกติสุดละ
ทำไมมันขึ้นต่อเชื่อมกับไลฟ์เดิมไม่ได้อะ
เฮ้ยไม่อะ
มันผมไม่เข้าใจเลย
ยังอันนี้ยังไม่ปกติ
มันไม่ต่อมันไม่เชื่อมกับไลฟ์เดิมให้ครับมันขึ้นเป็นไลฟ์ใหม่ให้เลย แป๊บหนึ่งนะ ไม่เป็นไร
แข่งกันด้านอะไรครับ อ้าว
เอาใหม่ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนครับตรงต้องพูดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนครับตรงพูดใหม่ใช่ไหมเนี่ยกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนครับ
สะท้อนไอ้สัส โอเค ฮายมัน สมบัติสมบอลหน่อยนะครับ แม่งเอ้ย แล้วเมื่อกี้นี่กูโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็ตัดให้ผมแพ้ไปเลยดูดิ เชี่ย เมื่อกี้นี้แม่งเกมได้เปรียบแล้วแล้วเกมแม่งก็ค้างมันไม่ค้างแบบนี้มานานแล้วอะ เหมือนใช้ไลฟ์ผ่าน BlueStacks แหละมันก็ค้างแบบเนี้ย พอค้างปุ๊บแม่งพาให้ทุกอย่างหลุดไปหมดเลย ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรแต่รู้ว่าเป็นเพราะมึงอะเพราะเกมอะ เพราะเราไม่โทษของเราอยู่แล้ว เฮียกูสแนปดราก้อนตัวล่าสุดนะเฮ้ยไอ้สัตว์ ยังแรงเลยนะเฮ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาใหม่ครับ ตามมาใหม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไม่รู้ผมจะไปตามคนดูเมื่อกี้นี้มายังไงอ่ะ
เพื่อนพี่ไปไหนแล้ว
<laughs> ผมจะไปตามคนดูมาอุ้ยนี่ไงตัวใหม่ไหมตัวใหม่
หายไปไหนแล้ว
อีโวปะเนี่ยโอ้โหตำนานด้วยโอ้ยนี่ไงล่ะกูเจอแล้วไอ้หนังหมา
นั่นเด็ก
นี่ไงผมได้เจอเขาแล้ว
หนีนอนแล้วเปล่าพี่ เขาหนีนอนแล้วเปล่า
อือหือ อ๋อแต่มัน
ไปแบบนี้เหรอ
ไม่มีคืออาจจะต้องใส่ dimension ไปไหม
เขาเดิน
เราถึงจะได้แบบกลับมาที่เมืองด้วยเนี่ย อืม ผมว่าเล่นยากเหมือนกันนะ
อืม ใช่
แต่ถ้าเล่นได้ก็อาจจะดูโหดนี่เราดูจากคร่าวๆแล้วเนี่ย น่าดูยากอยู่เหมือนกันครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคนขอไลค์เมื่อกี้นี่คืนมาหน่อยครับ อืมเอาไงดีแล้วเนี่ย32ไปก่อนแล้วกัน อืม วางไว้นี่ก่อน โอ้โห โอ้โหพี่ไม่ออกแบบนี้ผมจะเล่นยังไงล่ะเนี่ย ขอดูเซตเขาหน่อย เซตเขาก็มี dimension นะ ก็ถือว่าเขาทำการบ้านมาอยู่นะ ในการใช้การ์ดโอ้โห
เขาทิ้งพี่แล้ว
วางที่เดิมแล้วกัน
ไม่รู้ว่าพี่อยากไปไหนก็ล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปกติพี่นอนกี่โมง
สวัสดีคนที่หลุดเมื่อกี้นี้ด้วยครับใครตามเข้ามาใหม่นะครับผมตามเพื่อนมาใหม่นะ เมื่อกี้มันหลุดนะครับ
ส่วนมากก็
หลุดทั้งไลฟ์เลยทั้งเกมทั้งไลฟ์เลยครับ
เราบอก
พากูแพ้ด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ปึ๊บ ถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่เขางี่เง่าเขาไม่ขึ้นไลฟ์แล้วต่อแล้วเนี่ย
ทำ ใช่
แต่กูยังไม่ทันได้อ้าปากพูดอะไรเลย แม่งหลุดซะแล้วไอเวน
โอ้พูดจีนเลยเหรอ
โอ้โหเอาไงดีวะไปกูยอม
พูดจีนเลยเหรอ
ยอมยอมยอม มันจะต้องโดนระเบิดเลยอีกรอบหนึ่ง
เรียนเกี่ยวกับภาษาเหรอพี่
ไม่ให้ได้ไหมล่ะกูไม่ให้ได้ไหมล่ะ เออโอ้โหมันกันว่ะ
แบบ ไปเป็นไอ้นี่เหรอ ถ้าแบบเรียนจบแล้วไปเป็นล่ามแปลภาษา
โอ้โห ผมสุ่มหาแสงตำนาน 17K
อ๋อ
มันมีแสงตำนานให้สุ่มด้วยเหรอ
เป็นทูตเปล่าพี่เป็นทูตเป็นล่ามเป็นไกด์ หรือเป็นครูสอนภาษาก็ได้หรือเปล่า
ไม่มีเพื่อนหมายถึง
เป็นเหมือนติวเตอร์อะไม่ได้เป็นอาจารย์อะไม่ได้เป็นครูในโรงเรียน
ใช่ไม่มี อือหือ
ก็คือ แบบ อัดคลิปสอนไว้แล้วก็แบบใครมาดูเขาก็
ขายนั้นก่อนแล้วกันนะ
ให้เขาดูคลิปแบบอัดไว้คลิปเดียวอะใช้ได้เป็น10 ปีอะ
อือหือ
ประมาณนั้น
อือหือ พี่เขาใส่สุดวะ
ประมาณนั้น
เอ้ยมันจัดงานมาจากไหนวะ อ๋อจี้ โอ้โหแล้วดูดิ โอ้ยไอ้เหี้ยถอยหน้าถอยหลังไม่ออกแม่งอวยตัวใหม่อ่ะ โอ้โหก้าวแม่มึงอ่ะ มันอวยตัวใหม่เกินไอ้สัส โอ้โห
แล้วของพี่ยังไม่จบอีกเหรอพี่
โอ้มันอวยตัวใหม่เกิน
พี่ยังเรียนไม่จบ อ๋อถาม ถามพี่สาว
อวยไปกูก็ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับโทษโทษครับ
โถไอ้เหี้ยกูบอกแล้วเมื่อกี้นี้ตอนต้นไลฟ์ว่าตอนไลฟ์ที่แล้วก่อนที่มันจะตัดไปเนี่ย เอาตังค์ไปซื้ออาหารแมวดีกว่าครับซื้อได้เป็นกระสอบอะ ทุกคนขอ 20ไลค์หน่อยครับขอไลค์คือโอ้โหแตก
พี่ขอ
กูแตกอยู่ดี เฮ้ยไม่แตกเว้ย
ครับ จริงอะไรครับ
เยี่ยการอีกทีนึงได้ไหม
อะไรจริง
ไม่น่าจะได้อุ้ยได้เว้ย ได้เว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหไอ้เหี้ยแตกอยู่ดี โอ้มึงอวยตัวใหม่เกินไอ้สัตว์ ผม แหมมันไม่ทันว่ะ40ละไวจังวะ เฮ้ยว่า สามทุ่มสี่สิบ ไวจังเหมือนกูจะขึ้นไลฟ์ก่อนอีกนะ เหมือนผมจะขึ้นไลฟ์ก่อนสามทุ่มอีกนะ เฮ้ยนาฬิกาก็ไม่ตรงแล้ววะ ลิตเติ้ล กลายเป็นระบาดไปแล้วไอ้เฮีย กลายเป็นระบาดไปแล้วสวัสดีนนท์นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีดาด้านะครับ เอาไงดีวะ กูวาร์ปลงนี่เลยแล้วกูยกแม่งไอ้สัตว์ นี่ เออ แล้วกูก็ แปะไป เออ ยกแม่งอีก สัตว์มาดิ เออมาดิมาดิ ไอ้หนังหมา สวัสดีครับคุณลุงลิตเติ้ลสกิลเล่นได้แต่อย่าเล่นเลย ไม่ได้เปิดมันน้อยเปิดมันน้อยไปสวัสดีครับโต อุ้ยแสดงว่าคนที่ดูไลฟ์เมื่อกี้นี้เขาไม่ได้ตามเข้ามาเลยอะไอตอนที่ไลฟ์หลุดอะ <laughs> เขาคิดว่ากูลงไลฟ์ไปแล้วมั้งไอ้เหี้ยนิสัยสันดานที่แบบผ่านมาไม่ดีด้วย คนก็เลยคิดว่าแม่งสันดานเดิมอะไอ้เหี้ยลงไลฟ์ไปแล้ว
อ่ะ ว่าอะไรนะพี่ ไม่รู้อ่ะ
กันไว้ก่อน แต่มันก็ออกดีอยู่เนี่ย เอาจริงก็เล่นได้อยู่นะเป็นตัวลิตเติ้ลที่น่าจะเป็นลิตเติ้ลที่โหดที่สุดแล้วมั้ง ในทุกๆลิตเติ้ลที่เคยแจกมา เพราะดูแล้วมันถือว่ามัน เข้ากับยุคสมัยใหม่อยู่นะ เนี่ยจะเป็นลิตเติ้ลที่โหดที่สุดเท่าที่เกมเคยแจกมานะครับ พอรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบการ์ดแตกได้อะพอทำให้การ์ดแตกได้รู้สึกได้เลยว่านี่อาจจะเป็นลิตเติ้ลที่โหดที่สุดเท่าที่เกมเคยแจกมา มันทำให้ถึงความรู้สึกถึงความรู้สึกแบบนั้นอะ โอ้โหผมต้องเล่น10เกมอะ กี่เกมมาเนี่ยเชี่ย มันจะทันเหรอ10เกมอะ ไม่ใช่ในนี้ต้องมาดูในนี้เพื่อที่จะเอา วัตถุดิบมาเอสมายัดนะครับ เพิ่ง3เกม2เกมเองมั้งเนี่ย4แล้วเว้ย เล่นอันไหนดีวะไอ้เหี้ยให้แม่งแบบไวๆ ไอ้เหี้ยนี่ช้าแน่นอน เอาแบบไวๆเลยอะ อารีนาแล้วกันนะ6เกม10นาที6เกมทันไหม ลิตเติ้ลชาช่าโหดสุดมันเป็นยังไงอะ หมายถึงในยุคสมัยนะไม่ได้เอาการ์ดแต่ละการ์ดมาสู้กันนะ ไม่ใช่แบบคุณเอาการ์ดมาสู้กันนะไม่ใช่นะเอาแบบยุคสมัยดิ ที่มันแบบสู้กับทุกตัวได้อะครับ เพราะว่าที่ผมบอกว่าลิตเติ้ลตัวนี้โหดเนี่ยเพราะว่ามันทำให้กูการ์ดแตกได้ไง มันไม่น่ามีปัญญาทำให้การ์ดเราแตกได้แสดงว่ามันโจมตีได้ โจมตีถึงขั้นแบบทำให้การ์ดแตกได้อะ แสดงว่าไม่ธรรมดา เอ้า โอ้โหกดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วเธอจะว่ายังไงเล่าเรามาคบกับเด็กสี่คนนี้ไหม อ๋อกูถูกแล้วล่ะ <laughs> ก็ลืมไปไอ้เหี้ยว่ามันอันนี้ดีกว่าไอ้สัตว์มันคนละด่านไอ้เหี้ยลืม อ่า ลืมไปกูจะหายกอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ลืม เสียงเปลี่ยนเหรอครับเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดีอะครับ สวัสดีครับ เสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือยังครับ ไม่ดีหรอกเชื่อผมดิ คุณจะไปเอา คุณไปเอาตำนานจากไหนมาถ้าคุณไม่เติมอ่ะใช้เพชรทำเหรอ โค งานใหญ่เลยนะคุณลองคิดดีๆว่ามันคุ้มจริงเปล่า ว่าเกมมันแค่มาหลอกหรือเปล่า เธอมาหลอกให้รักแล้วก็ไป คำที่บอกจะมีแค่ฉันพูดทำไม ที่คุกมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ตรงที่นั่นยืนใช่ไหม อ่า คือคุณมีแค่ Little น่ะ มีแค่ Little คุณก็โดนไปละ700 บาทนะครับถ้าคุณจะ เอา Little มาทำให้มันใหญ่ขึ้นนะครับสวัสดีครับใบเฟิร์น มีผัวหรือยังครับเนี่ย น่าจะมีแล้วไอ้เหี้ย เห็นคนสวยไม่ได้มีผัวกันหมดไอ้สัตว์เอ้ย ผมมันแค่คนเฮงซวย เออน่ะไปชอบคนสวย สวัสดีครับคุณไอซ์ ลิตเติ้ลเคที่โหดเพราะมีโจมตีตามต้นฉบับแต่อัตราน้อยกว่า มันโจมตีตามต้นฉบับแต่ป้องกันก็ไม่รอดครับ เราเป็นตุ๊ดค่ะ คุณก็ไม่ชอบเราหรอกอ๋อผมไม่ได้มีผมเคยมีแฟนเป็นตุ๊ดครับ อย่าเราเห็นไหมเรามาถึงเราก็ด้อยค่าตัวเองใช่เปล่า แล้วคนใครจะให้ค่าเราเหรอครับทีเนี้ยใช่เปล่าเราก็มีค่าในแบบของเราอะครับ ล่อหมดแหละกูไอ้เหี้ยดีกว่าชักว่าวไอ้สัตว์ 32ไป ตอนนี้เราต้องการ10เกมก่อน4 ทุ่มนะครับโอ้ยเหี้ยเหลือเวลาเยอะไหมไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้หนังหมา อืม หนูหญิงแท้ ไหนพี่ขอดูหีเอ้ยดูโนเอ้ยดูโปรไฟล์หน่อยครับผม พี่ไม่เชื่อครับ พี่ไม่เชื่อนะครับผม มาหลอกพี่นะครับ สังคมหล่อหลอมให้คนไม่รักตัวเอง ใช่ปะ เพราะว่าที่เราไม่รักตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะเราไปรักเขาไง เราก็เลยไม่รักตัวเองอ่ะเฮีย เขาเรียกว่า ปลูกดอกไม้ในกระถางคนอื่นไอ้สัตว์ ใครจะไปคิดว่าดอกไม้ริมทางวันหนึ่งมันจะไปโตในกระถางคนอื่นแล้ววะไอ้สัตว์เอ้ยถ้ากูรู้อย่างนั้นนะมึง กูไม่ใส่ปุ๋ยหรอกกูจะขี้ใส่ให้แม่งด้วยไอ้เหี้ยกูจะเอาเยี่ยวรดแทนน้ำไอ้สัตว์ถ้ากูรู้อย่างนั้นน่ะ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมเศรษฐีเลยรู้สึกทำอีเวนต์แต่ละอย่างยากมากอ๋อคิดว่าไม่ได้เล่นเพราะว่าพี่ไม่เล่น โอ้โห แอบรักมันเจ็บปวด น้องโซล่ากำลังจะบอกอะไรเป็นในๆหรือเปล่าครับเนี่ย ว่าแบบ แอบชอบสตรีมเมอร์เกมเศรษฐีอยู่อะไรเงี้ยครับไม่ต้องบอกความรู้สึกมาได้เลยครับผม ไม่ต้องครับ <laughs> ไอสัตว์เอ้ยเฮียคนเฮียหลงตัวเองที่หายไอสัตว์ โอ้โหไม่ได้ดิ รอบตัวมีแต่คนหลายใจอะดิเลือกไม่ได้ด้วยถ้าไม่งั้นต้องนอนข้างถนนอย่างเดียวละ เหลือข้างถนนอย่างเดียวละ รอบตัวมีแต่คนหลายใจอะดิ เหลือแค่ผมคนเดียว เก็บเพชรได้38,000แล้วยังไม่อยากใช้ดีแล้วล่ะครับอย่าไปใช้กับเวนส้นตีนนี่เลยครับ โซล่าเป็นสาวสองเปล่าเป็นผู้หญิงครับ น้องโซล่าเป็นผู้หญิงแท้ครับ มีนางงามด้วยเหรอ วันนี้มีเวทีไหนอะ สวัสดีครับคุณโรตี แอบรักก็เหมือนแอบตด เหมือนตรงไหนวะ อืม ไม่รู้ครับเวทีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ถามอย่างนั้นแหละ เคยเห็นมันผ่าน ในคอมมู อ่าสวย ก็เปิดสองจอไงครับเปิดพี่ในมือถือไงครับ เปิดพี่เป็นจอเล็กในมือถืออะครับผมแล้วก็ เอาจอทวิตเตอร์ขึ้นมาเป็นจอใหญ่ก็ได้ครับเอาไว้ ทวิตด่านะเอาไว้ทวิตให้มันติดเทรนด์นางงานไปครับ แล้วก็ดู ถ่ายทอดสดผ่านคอมหรือว่าผ่าน ทีวีก็ได้ครับ แล้วก็ปิดเสียงพี่ไว้ซะ แค่นั้นเลยครับผม เพราะว่าอย่างน้อยๆเปิดหน้าพี่ไว้ให้ได้เห็นหน้าพี่ไว้เพื่อให้มันเป็นกำลังใจข้างๆแล้วเห็นหน้าตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่ไม่เห็นหน้ากูนี่หว่าลืมไป ตอนนี้เขายังใช้เพลงพี่เบิร์ดอยู่ปะ เธอคือดวงดาวที่คอยนำทาง หรือเขาเปลี่ยนละ10ยังวะเนี่ยเหี้ย เดี๋ยวเกินนะครับยังน่าจะยังมันยังไม่ขึ้นมา7โอ้โหเหลือตั้ง3เกมอ่ะ5นาที3เกมกูจะเล่นยังไงทันเนี่ย เออกูไม่ทันแน่ๆเลย5นาที3เกมไม่มีตัววิกด้วยอ๋อ กูก็ไปมอบเขาดิใช่ไหม คนละเวทีเหรอ เวทีใหญ่สุดมันมีแค่เวทีนี้ไม่ใช่เหรอ อ่า เดี๋ยวกูไปตายให้กูตายให้มึงสร้างแลนด์มาร์กไว้ไอ้หนูมึงสร้างแลนด์มาร์กไว้เดี๋ยวกูไปตายให้ สร้างแลนด์สร้างแลนด์สร้างแลนด์เดี๋ยวกูตายให้ กูเอามาจากไหนแล้วครับตัววิกอะเฮียมีอยู่การ์ดเดียวทั้งไอดีมึงบ้าหรือเปล่า กี่ M เนี่ยสู่ 2M เองไอ้เหี้ยมึงไปสร้างแพงๆหน่อยดีนู่นน่ะลายสองอ่ะเดี๋ยวกูตายให้ โอ้ ชักช้าว่ะไอ้สัตว์เอ้ย มึงสร้างลายสองอ่ะลายสองโอ้โห เหี้ยเอ้ยมึงมันไม่ move โอ้โหมึงไม่ move on น่ะ โอ้โห โอ้โหกูว่ากูฆ่ามึงง่ายกว่าไอ้สัตว์กูฆ่ามึงเลยแล้วกันไอ้เหี้ยแม่ กูรู้แล้วกูน่าจะฆ่ามึงไวกว่าที่มึงจะฆ่ากูไอ้สัตว์ อาชีพหายละ เหี้ยลงนี่แล้วกัน แม่งทอย4ออก2 ให้โอกาสมาแล้วไงมันไม่เอามันไม่คว้าโอกาสนี้ไว้เอง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ตายหาไปซะไอสัตว์กูให้โอกาสมึงแล้วอีก2เกม อีก2เกมเท่านั้นไอ้น้อง มา ตัวแจกมีภารกิจด้วยนะครับเล่นตัวละ10รอบ เล่นมันมีกี่ตัวครับเราต้องเล่นทุกตัวเลยเหรอตัวละ10รอบ เฮ้ยนี่มันพระเจ้าอินดี้เว้ย พระเจ้าอินดี้พระเจ้าอินดี้เอาสร้างไปเดี๋ยวกูจะไปล้มให้ สร้างลายสองอะสร้างไว้ สร้างไว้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 มึงสร้างลายสองไว้ดิ เดี๋ยวกูไปอันนี้ให้โอ้ยมึงไม่เอาแลนเลยโอ้ยเหี้ยเอ้ยกูอุตส่าห์มาอันนี้ให้10รอบเหรอครับหมายถึงเล่นเกมเหรอครับ10รอบหรือว่าหมายถึงอะไรครับผม10รอบไหวแล้วครับน้องไหวหรือเปล่าครับ10รอบอะครับ ไหวเปล่า หมายถึงเล่นเกมเหรอครับ ปึ๊บ ปึ๊บเฮียกูให้โอกาสมึงแล้วถ้าใครสร้างตรง10ลายสองกูยอมตายให้เลยเฮีย ไม่มีใครสร้าง ถ้าไม่มีคนสร้างแบบนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพี่จะ <laughs> พี่จะจัดการทำลายชีวิตมึงเองไอ้เฮียเออ นะ ตายไหมตายซะไอ้สัตว์เอออีกเกมนึงเหลือกี่นาทีอ่ะโอ้โห2นาทีสัตว์ได้ทันปะวะ น้องยังเป็นเด็กอยู่เลยเหรอครับเนี่ย น้องแพนอยู่แถวไหนครับเนี่ยอยู่อีสานหรือเปล่าครับ เป็นคนอีสานป่ะครับเนี่ย ทำได้เพียงปล่อยเบอร์ เล่นเอา อันนี้มาไว้ใช้ไงครับ เล่นเอาวัตถุดิบการ์ดมาไว้เป็น เอาไว้ใช้อย่างอื่นไงครับผมเออ คนกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์แล้วมันเป็นอย่างวะเฮ้ย จบแล้วเหรอ นางงามจบแล้วเหรอ อ่า เฮ้ยแต่สาวภูเก็ต ภูเก็ตภูเก็ตลูกครึ่งเยอะนะ ไม่รู้ว่าไทยแท้ไหม แต่ไทยแท้ที่ภูเก็ตนี่คือน่ารักมาก ผมเคยคุยกับสาวคนหนึ่งที่เล่นเกมเศรษฐีอยู่ภูเก็ต เขาหายไปจากชีวิตผมแล้ว ภูเก็ตลูกครึ่งกัมพูชาค่ะ คนที่ได้เนี่ยเหรอ หมายถึงคนที่ได้เหรอเป็นลูกครึ่งกัมพูชา ไม่ทันน่ะโอ้โห4 ทุ่มแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อีกกิจกรรมหนึ่งกูต้องรอโอ้โหกูเสียเวลาไปวันหนึ่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สามแม่มึงไอ้สัตว์ พี่ไม่ได้เลย เหลือ น้องที่พี่ไม่อ่านแชทเหรอน้องที่พี่ไม่อ่านแชทเหรอหมายถึงน้องที่พี่คืออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแชทมันรัวครับ แชทไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่เห็นมีเลยไอ้สัตว์กูว่ากูไม่เคยกูไม่ตกสักแชทนะ ถึงตอนนี้ไม่ได้ใส่แว่นก็ตามแต่ก็น่าจะเห็นหมดนะเนี่ย อะโด อ่ะเหมือนจะทันหรือเปล่า เราต้องออกเข้าใหม่รอบนึง เดี๋ยวผมปัดไอเกมส้นตีน